จากศัตรูสู่ดวงใจ บทที่ 14 เนื่องด้วยฐานะของทั้งสองที่นี่ ต่อให้พวกเขาสองคนอยากไปก็ไปไม่ได้ ตอนนี้ยังถูกบีบจนหมดหนทาง ได้แต่คิดหาวิธีช่วยเหลือจวนรุ่ยอ๋องกับจวนจงกัวกง ภายใต้รังที่พลิกคว่ำย่อมไม่มีไข่ที่สมบูรณ์ ถ้าจวนรุ่ยอ๋องกับจวนจงกัวกงล้มลงจริงๆ เขากับเจียงเฉาเสียจะต้องได้รับผลกระทบไปด้วย ไหนเลยจะยังมีชีวิตสุขสบายอยู่ได้ เมื่อเผชิญกับสายตาสื่อในอย่างเชิงของซูซิ่น หยางโหย่วทอดถอนใจในใจอีกครั้ง ที่นี่ไม่ใช่ยุทธภพที่เขาคุ้นเคย คำว่าเมตตากับคุณธรรมไม่อาจใช้ได้อีกต่อไป เกิดในครอบครัวขุนนางถึงจะเป็นญาติสนิท ความคิดจิตใจก็ยังมีชั้นบางๆขวางกั้น ทุกคนต่างมีแผนการของตัวเอง ต่างมีความมุ่งหมายของตัวเอง หยางโหย่วพูดขึงขัง ลูกเคยให้สายสืบตรวจสอบเรือนหลังของจวนจงกัวกง จงกัวกงกับฮูหยินรักเอ็นดูบุตรีคนโตจากภรรยาเอกที่สุด ฮูหยินจงกัวกงกับพระญาติสายนอกของฮองเฮาสนิทสนมกันมาก น่าจะมีใจอยากเชื่อมสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น ให้องค์ชายใหญ่อภิเษกกับบุตรีคนโตจากภรรยาเอก ที่สุดแล้วเมิ่งซื่อก็ไม่มีบุตร ในราชสำนักบนล่างล้วนยินดีจะเห็นองค์ชายใหญ่ขึ้นเป็นรัชทายาท ฝ่าบาทก็มีพระประสงค์เช่นเดียวกัน เรื่องนี้อยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง จงกัวกงหวังให้บุตรีคนโตกลายเป็นชายารัชทายาทในภายภาคหน้า จะให้นางแต่งเข้ามาในจวนรุ่ยอ๋อง กลายเป็นหมากฟื้นคืนความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลตัวหนึ่งได้อย่างไร ซูซิ่นชมเปาะ ที่ผ่านมาคิดว่าเจ้าเอาแต่เล่น แล้วยังถูกมารดาเจ้าตามใจ เลี่ยงไม่ได้ที่จะเหยาะแหยะเกินไปบ้าง นึกไม่ถึงว่าแท้จริงแล้ว เจ้าจะใส่ใจสถานการณ์ในราชสำนักถึงเพียงนี้ ข้ามองเจ้าผิดไปจริงๆ หยางโหย่วเอ่ยกั้วหัวเราะ บิดาพยัคฆ์ไหนเลยจะมีลูกบุตรสุนัขได้ ซูซิ่นพูดอย่างถูกใจ กล่าวได้ถูกต้องที่สุด ยามนี้เจ้าละเลิกจิตใจรักสนุก ตั้งใจเป็นรุ่ยอ๋องซื่อจือที่ดี ทำให้จวนรุ่ยอ๋องของพวกเราแข็งแกร่งขึ้นได้ เป็นเรื่องที่ดีมากจริงๆ พรุ่งนี้ลูกจะส่งคุณหนูรองเหยียนกลับไปจวนจงกัวกงชั่วคราว อีก2 วันก็เป็นวันแต่งงานแล้ว ลูกค่อยยกเกี้ยว8 คนหาม ไปรับนางเข้าประตู ซูซิ่นผงกศีรษะพึมพำว่า ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วข้าย่อมไม่ขัดขวาง เพียงแต่ฝั่งจงกัวกงนั้น หยางโยวเอ่ย ท่านพ่อโปรดวางใจ คุณหนูรองเหยียนจะอธิบายกับจงกัวกงให้กระจ่างเอง ซูซินค่อยโล่งอก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ส่งนางกลับจวนจงกัวกงเถอะ หยางโยวพยักหน้าประสานมือ ลูกจะกำชับคุณหนูรองเหยียนให้ใช้เหตุผลที่เหมาะสมขอรับ ซูซินโบกมือ เจ้าไปพักเถอะ หยางโยวหมุนตัวจะจากไป แต่แล้วเสียงของซูซินก็ดังขึ้นอีกครั้งจากด้านหลัง เจ้าเจอผู้มีญาณวิเศษจากแดนเหนือ เขาได้บอกอะไรบ้างหรือไม่ ฝีเท้าหยางโยวหยุดชะงัก เงียบไปเนิ่นนาน กว่าจะหันหลังกลับไปเผชิญกับสายตาข้องใจ ยากปกปิดของซูซิน หยางโยวตอบกลับด้วยใบหน้าไร้พิรุธ ผู้มีญาณวิเศษบอกว่าข้ากับคุณหนูรองเหยียนเป็นคู่ที่สวรรค์ลิขิตมาว่าท้ายที่สุดแล้วจะต้องอยู่ด้วยกัน ซูซินพยักหน้าประหลาดใจอยู่บ้าง คล้ายไม่ค่อยยินดีนัก หากน้ำเสียงที่เอ่ยออกมากลับไม่แสดงออก ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เจ้าก็ปฏิบัติต่อนางดีๆแล้วกัน หยางโหยวประสานมือคารวะอีกครั้ง ก่อนหมุนกายไปจากโถงหลัก เฉาเสวี่ย เจ้าฟังให้ดี แม่รวบรวมพิษ100 ชนิดเอาไว้ ยาพิษทั้ง100 ชนิด มีฤทธิ์ของพิษแตกต่างกันไป เจ้าลองเริ่มจากพิษน้อยๆ ที่ไม่ร้ายแรงถึงตายก่อน ขอเพียงเจ้าทนผ่านไปได้ ภายหน้าท่องไปในยุทธภพ ก็จะไม่มีใครใช้ยาพิษฆ่าเจ้าได้ เจียงเฉาเสวี่ยมองเห็นตัวเองสมัย7 ขวบ ถูกท่านแม่บีบหน้าเล็กๆ บังคับกรอกยาพิษเข้าไปเต็มปาก พริบตาต่อมาก็เห็นตัวเองในวัยเด็ก ใช้สองมือกุมท้องแน่น เจ็บจนเกือกกลิ้งไปมากับพื้น ปากร้องตะโกนว่า ท่านแม่ช่วยข้าด้วยไม่หยุด ท่านแม่กลับเพียงมองอยู่ข้างๆ ปล่อยให้นางดิ้นรนเอาชีวิตรอดเอง หลังรอดพ้นยาพิษนับร้อยชนิด นางก็ฝึกฝนกายหยินหนาวเหน็บสำเร็จ ฤดูหนาวในแต่ละปี ทั่วร่างจะเจ็บปวดยากทานทน กระดูกก็คล้ายจะได้รับความเสียหาย สุดท้ายรูปลักษณ์ภายนอกจึงหยุดอยู่ที่วัย13 ปี เฉาเอ๋อ ได้ยินเสียงเรียกแผ่วเบานี้ เจียงเฉาเสวี่ยจึงได้สติกลับมา นางเงยหน้าขึ้น ก็พบกับใบหน้าหล่อเหลาที่คุ้นเคย หยางโหยวซึ่งสวมชุดเจ้าบ่าวสีแดงสด ปักดิ้นทองเป็นรูปกิเลน นั่งหลังตรงสง่างามอยู่บนเตียงปาปู้ไม้เนื้อแดง ในมือถือโถสำริดสลักลวดลาย บรรจุสุรามงคล เจียงเฉาเสวี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้กลมข้างๆ สวมชุดมงคลสีแดงสด ปักดิ้นทองลายร้อยหงส์ ผมดำขับบนศีรษะ เกล้าขดเป็นทรงหรูอี้ มงกุฎหงส์ถูกวางข้างโต๊ะเครื่องแป้ง บ่าวรับใช้หญิงชุดฟ้าเขียว ที่เดิมคอยปรนนิบัติอยู่ในห้องหอ ถอยออกไปหมดแล้ว ในห้องหอที่ตกแต่งจนบรรยากาศเต็มไปด้วยสีแดงสดใสชื่นมื่น จึงเหลือแต่คู่แต่งงานใหม่อย่างพวกเขาอยู่กันตามลำพัง เจียงเฉาเสวี่ยนวดคลึงต้นคอที่ปวดหนึบ จับปิ่นทองที่ปักอยู่บนผม ดวงหน้าที่แม่นมบรรจงแต่งให้ จนเพลิดพริ้งตึงตรา ยับยู่เล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าหมดความอดทนแล้ว หยางโหย่ววางสุรามงคล เดินมาข้างโต๊ะครึ่งวงกลมที่มีขนมนานาชนิดวางเรียงราย ยกขนมอบพุทราแดงจานหนึ่งยื่นไปตรงหน้าเจียงเฉาเสวี่ย มือเรียวที่กำลังจะดึงปิ่นทองบนผมออกหยุดชะงัก เจียงเฉาเสวี่ยเหลือบตามอง รับรู้ว่าเป็นขนมอบพุทราแดง ซึ่งเป็นตัวแทนของความสุข ริมฝีปากแดงของนางก็เบะลง ไม่พอใจถึงขีดสุด ดวงตาคู่สวยช้อนขึ้นอีกครั้ง มองไปยังหยางโหย่วที่บนหน้าประดับรอยยิ้มอบอุ่นบางๆ ทันใดนั้น เรื่องน่าโมโหก็ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวอีกต่อไป วันนี้ข้าได้สัมผัสแล้วว่าอะไรคือพิธีการยุ่งยากวุ่นวาย เกือบทรมานข้าจนตายแล้ว นี่มันเคี่ยวกรำร่างกายจิตใจ ยิ่งกว่าการฝึกวิชากระบี่ทั้งชุดเสียอีก เจียงเฉาเสวี่ยบ่นงึมงำ แต่มือเรียวซึ่งทาเล็บสีแดงสด ยังคงเอื้อมออกไปหยิบขนมอบพุทราแดงชิ้นหนึ่งเข้าปาก หยางโหย่วยิ้มไม่เอ่ยคำ วางจานขนมอบพุทราแดงในมือ หยิบสุรามงคลเมื่อครู่ขึ้นมาส่งให้เจียงเฉาเสวี่ย นางสำลัก ไอเบาๆสองที แล้วกลืนขนมที่ยังไม่ทันเคี้ยวให้ละเอียดลงคอไป ยึกยักไม่ยื่นมือไปรับจอกสุรามงคลอยู่เป็นนาน เงียบงันอยู่พักใหญ่ เห็นเจียงเฉาเสวี่ยไม่มีท่าทีจะรับสุรามงคลจอกนั้นไว้ หยางโหย่วก็ยกโถสุราสีทองไปวางตรงหน้านาง คิ้วสวยของเจียงเฉาเสวี่ยเลิกขึ้น เหล่มองเขา เจ้าคิดจะดื่มสุรามงคลกับข้าจริงๆหรือ จะรับข้าเป็นภรรยาของเจ้าจริงๆ หยางโหย่วนั่งลงบนเก้าอี้กลมอีกตัว มีเพียงโต๊ะครึ่งวงกลมตัวหนึ่งคั่นกลางระหว่างเขากับนาง คนทั้งสองนั่งประจันหน้ากัน ข้าบอกความรู้สึกไปชัดเจนแล้ว แต่สุดท้ายเจ้าก็ฟังไม่เข้าหูเลย สบเข้ากับดวงตาดำขับ เจือแววรักใคร่ลึกซึ้งคู่นั้น เจียงเฉาเสวี่ยอดใจกระตุกไม่ได้ จู่ๆก็รู้สึกกระสับกระส่ายอย่างบอกไม่ถูก นางหลุบแพขนตายาวลง แสร้งถามอย่างไม่ใส่ใจ เมื่อครู่ในพิธีแต่งงาน ข้าได้ยินว่าผู้มีญาณวิเศษจากแดนเหนือก็มาร่วมงานหรือ หยางโหย่วตระหนกในใจ หากใบหน้ายังคงยิ้มแย้ม ตอบไม่ช้าไม่เร็ว เป็นเมิ่งซื่อตั้งใจให้ผู้มีญาณวิเศษแดนเหนือกับขันทีส่งของขวัญมาร่วมงานด้วย บอกว่าจะให้ผู้มีญาณวิเศษอวยพรให้พิธีมงคลสมรสของเรา จะได้ถือเป็นพิธีที่สมบูรณ์ และเป็นการให้หน้าจวนรุ่ยอ๋องมากพอด้วย เจียงเฉาเสวี่ยมองเขาอย่างฉงนใจอยู่หลายส่วน ถามขึ้นอีก ผู้มีญาณวิเศษจากแดนเหนือคนนี้เก่งกาจจริงหรือ หยางโหย่วเงียบไปครู่ใหญ่ คำพูดของผู้ฝึกวิชาในยุทธภพจริงบ้างเท็จบ้าง ใครจะแน่ใจได้เล่า ทุกอย่างเกิดขึ้นกับว่าตนเองเชื่อหรือไม่เชื่อก็เท่านั้น ริมฝีปากแดงของเจียงเฉาเสียยกโค้งขึ้น เหมือนกับว่าจับจุดอ่อนของเขาได้ เผยประกายตาร้ายกาจออกมา คราวก่อน หลังจากที่พวกเราไปเจอเมิ่งซื่อ เจ้าพูดเอาไว้ชัดๆ ว่าผู้มีญาณวิเศษบอกว่าพวกเราถูกลิขิตให้ต้องอยู่ด้วยกัน เจ้าพูดเสียมั่นอกมั่นใจ อย่างกับเชื่อคำพูดของผู้มีญาณวิเศษเสียสนิท ตอนนี้ดันกลับคำว่าจริงบ้างเท็จบ้าง เห็นเห็นอยู่ว่าเจ้ากำลังปิดบังอะไรอยู่ ไม่ได้พูดความจริง หยางโหย่วรู้ดีว่านางความคิดละเอียดฉับไว คำโกหกที่เขาปั้นแต่งขึ้นมาชั่วขณะ ไม่มีทางรอดพ้นการสังเกตของนางไปได้ เพียงแต่เขาคิดว่า ปิดบังไว้ได้ชั่วครู่ชั่วยามก็ยังดี หากบอกความจริงกับนางคงไม่ดีแน่ มองเห็นความร้อนรนที่ซ่อนไม่มิดในดวงตาของเขา เจียงเฉาเสียหรี่ตาคู่สวยลง ร่างเล็กบางในชุดสีแดงสดลุกขึ้นยืน ก้าวเท้าไปทางประตูห้องหอ เห็นดังนั้น หยางโหย่วรีบตามไปโดยไม่ต้องคิด ชิงกอดเอวของนางไว้ ก่อนที่นางจะเปิดประตูออกไป เบิกตามองแขนแกร่งที่โอบรอบเอวนาง พวงแก้มของเจียงเฉาเสียรู้สึกอยู่ไม่สุขขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก นางกำลังจะประท้วง น้ำเสียงจนปัญญาของหยางโหย่วก็ตกกระทบหู ข้ารู้ว่าอย่างไรก็ปิดบังเจ้าไม่ได้ เจ้ายังไม่พูดอีก นางเงยหน้าจ้องใบหน้าหล่อเหลาดุจหยกขาวด้วยสายตาเยียบเย็น หยางโหย่วลังเลใจก่อนจะโน้มน้าวเสียงนุ่ม คืนนี้เป็นวันแต่งงานของพวกเรา ชะลอไปก่อนได้หรือไม่ เจียงเฉาเสวี่ยแย้มยิ้มหวาน ดิ้นรนจะสลัดให้หลุด ปากเอ่ยไล่อย่างเย็นชา เจ้าไสหัวไป ข้าจะไปถามผู้มีญาณวิเศษแดนเหนือให้รู้เรื่อง เมื่อเห็นว่าเจียงเฉาเสวี่ยจวนจะหลุดออกจากอ้อมกอดของตนแล้ว ในใจหยางโหย่วไร้ทางเลือกอื่น ได้แต่เปล่งเสียงออกมา ผู้มีญาณวิเศษบอกว่า มีเพียงให้ข้าฆ่าเจ้าด้วยมือตัวเอง เราทั้งสองถึงจะกลับไปยุทธภพที่จากมาได้ มือเรียวที่เกาะอยู่บนกรอบประตูไม้เนื้อแดงแข็งทื่อ เจียงเฉาเสวี่ยนิ่งงันไปพักใหญ่ ก่อนจะหันกลับมา เห็นหยางโหย่วสีหน้าเคร่งขรึม แววตาอึมครึม ไม่คล้ายโกหก อึดใจต่อมา เจียงเฉาเสวี่ยถึงเรียกสติกลับมาได้อีกครั้ง คิ้วที่วาดไว้ราวกิ่งหลิวขมวดมุ่น ดวงหน้างดงามที่ตกแต่งด้วยแป้งและชาด เผยความโกรธเกรี้ยวออกมา เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ นางถามน้ำเสียงเกรี้ยวกราด หยางโหย่วมองนางเงียบๆครู่ใหญ่ ผู้มีญาณวิเศษ บอกว่าข้ากับเจ้ามีชะตาเกี่ยวพันจึงได้มาที่นี่ด้วยกัน เพราะเหตุนี้ตอนนั้นเราทั้งคู่ถึงไม่ได้ตายที่แม่น้ำหลูฮวา ผู้มีญาณวิเศษยังบอกด้วยว่า เดิมทีข้าเป็นผู้เฝ้าประตูนรก ส่วนเจ้าเป็นซิวหลัวที่ถูกลงทัณฑ์ในนรก ข้าใจอ่อนไปชั่วขณะ ถึงได้ปล่อยเจ้าหนีไป ดังนั้นจึงถูกส่งมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อทำความดีลบล้างความผิด พาเจ้าที่เป็นซิวหลัวกลับไปนรก เจียงเฉาเสียฟังจนสับสนมึนงง นิ่งอึ้งอยู่กับที่ ไม่เปิดปากอยู่เป็นนาน หยางโหย่วจูงมือบางของนาง พานางกลับไปข้างโต๊ะครึ่งวงกลม กดนางลงบนเก้าอี้กลม รินชาร้อนให้นางถ้วยหนึ่ง แล้วยัดใส่มือนาง มือทั้งสองของเจียงเฉาเสียถือถ้วยชาร้อนกรุ่นไว้ ทว่าในใจกลับหนาวเยือก หยางโหย่วโน้มตัวลง ใช้สองมือกอบกุมมือบางที่ถือถ้วยชาของนางไว้เบาๆ เจียงเฉาเสียค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผชิญกับสายตาอ่อนโยนของเขา หัวใจพลันเต้นผิดจังหวะ ถามขึ้นเสียงแผ่ว เพราะเหตุใด หยางโหย่วเพียงเลิกคิ้วอย่างไม่เข้าใจ ดวงหน้างามของนางซีดขาว ถามเบาๆด้วยเสียงสั่นพร่า เพราะเหตุใดถึงไม่ฆ่าข้า ในเมื่อฆ่าข้าแล้ว ก็จะกลับไปยุทธภพที่จากมาได้ ทำไมไม่เด็ดขาดสักหน่อย ลงมือฆ่าข้าเสียให้สิ้นเรื่อง ได้ยินดังนั้น รอยย่นกลางหว่างคิ้วของเขายิ่งลึกลงกว่าเก่า สีหน้าเปลี่ยนเป็นขรึมเครียด เจียงเฉาเสียพลันระเบิดอารมณ์ ปัดมือของเขาออก ปาถ้วยชาลายครามในมือลงพื้น เพล้ง ถ้วยชาถูกโยนจนแตกละเอียด เกิดเสียงดังบาดหู พริบตาเดียว นอกประตูก็โกลาหลยกใหญ่ หยางโหย่วชิงตวาดสั่งเสียงดังก่อน
ถอยไปให้หมด
เหล่าสาวใช้และบ่าวรับใช้หญิงวัยกลางคนที่คอยเฝ้าอยู่นอกห้อง ได้ยินเสียงถ้วยชาตกแตก ทีแรกคิดจะเข้ามาดู ใครจะคิด ยังไม่ทันผลักประตูเข้าไปในห้อง ก็มีเสียงสั่งการของซื่อจือดังออกมา คนทั้งกลุ่มพากันอึ้งงันอยู่กับที่โดยพลัน ไม่กล้าบุ่มบ่ามเข้าไป
ไม่ได้ยินคำสั่งของซื่อจือหรือ ถอยกันไปให้หมด
ผู้ดูแลเล็กเรือนกวงจี้โบกมือไล่ให้เหล่าสาวใช้และบ่าวรับใช้หญิงวัยกลางคนที่ออกันอยู่นอกประตูถอยออกไป ผ่านไปครู่หนึ่ง ในห้องนอกห้องล้วนเงียบสงัดไร้เสียง ภายในห้องหอซึ่งเต็มไปด้วยสีแดงนั้น เศษกระเบื้องเกลื่อนอยู่บนพื้น เจียงเฉาเสียนั่งตัวแข็งอยู่บนเก้าอี้กลม ดวงหน้าซีดเผือดแหงนขึ้น เบิกตาที่มีหยาดน้ำเอ่อคอ จ้องมองหยางโหย่วนิ่ง
หรือเจ้าเป็นซื่อจือผู้นี้สุขสบายเกินไป ถึงไม่คิดจะกลับไปยุทธภพ ที่เต็มไปด้วยประกายดาบเงากระบี่อีก เฉาเอ๋อ เจ้าใจเย็นก่อน ฟังข้าพูด เจ้ารู้ดีว่าข้าอยากกลับไป ข้าไม่อยากเป็นคุณหนูรองเหยียนอะไรนี่สักนิด ทำไมเจ้าไม่บอกความจริงกับข้า
หยางโหย่วสีหน้าครึ้มลง ตอบกลับเสียงเครียด
อย่าบอกว่า เพื่อกลับไป แม้แต่ชีวิตตัวเอง เจ้าก็ไม่สนใจแล้ว ถ้าข้าลงมือฆ่าเจ้าจริงๆ แล้วเจ้ากลับตายอยู่ที่นี่ เช่นนั้นจะทำอย่างไร
เจียงเฉาเสวี่ยเอ่ยอย่างไม่นำพา
ผู้มีญาณวิเศษแดนเหนือนั่น มองปราดเดียวก็ดูออกว่าเจ้าไม่ใช่คนของที่นี่ ดูแล้วเขาต้องมีวิชาอาคมของจริงแน่ ในเมื่อเขาพูดเช่นนี้ วิธีนี้ก็ต้องได้ผล ถ้าเราสองคนไม่ได้ตายอยู่ที่แม่น้ำหลูฮวาจริงๆ บางทีขอเพียงเราทั้งคู่ตายอีกรอบ ก็อาจกลับไปยังยุทธภพที่พวกเราคุ้นเคยได้
หยางโหย่วย้อนถามเสียงเย็น
ถ้าหากเจ้าตายแล้ว พวกเรายังกลับไปไม่ได้ล่ะ
เจียงเฉาเสวี่ยยิ้มเหยาะตัวเอง
ผู้มีญาณวิเศษบอกแล้วไม่ใช่หรือ เจ้าเป็นผู้เฝ้าประตูนรก ส่วนข้าเป็นซิวหลัวที่ถูกเจ้าปล่อยไป ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าตายไปไม่ยิ่งดีหรอกหรือ
หยางโหย่วพ่งออกมาโดยไม่ต้องคิด
เจ้าตายแล้ว เหลือข้าอยู่ที่นี่ผู้เดียว มันจะมีความหมายอะไร
เจียงเฉาเสวี่ยนิ่งอึ้ง มองสีหน้าโกรธเคืองของเขา ในอกบีบรัดแน่นอย่างอธิบายไม่ถูก หยางโหย่วจับไหล่ภายใต้ชุดแดงของนาง แล้วเอ่ยขึ้นอย่างแน่วแน่
เจียงเฉาเสวี่ย ข้ายอมรับ ก่อนหน้านี้ข้าเคยตั้งใจจะฆ่าเจ้าจริงๆ แต่ตั้งแต่พวกเรามาที่นี่ กลายเป็นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ ข้าก็ไม่เคยคิดอยากฆ่าเจ้าอีกเลย
เจียงเฉาเสวี่ยฉีกยิ้มหยันถาม
ทำไมล่ะ เจ้าคำสองคำก็เรียกข้าว่านางมารร้าย ดูแคลนการกระทำของข้าเป็นที่สุดมาตลอด อยากจะกำจัดภัยร้ายแทนยุทธจักรแทบทนไม่ไหวไม่ใช่หรือ
หยางโหย่วเอ่ยด้วยในตาเป็นประกายระยับ
ทำไมเจ้าถึงพยายามยั่วโมโหข้าให้ได้ เจ้ากำลังกลัวอะไร
เจียงเฉาเสวี่ยสวนกลับอย่างร้อนตัว
ข้าไม่ได้กลัวเจ้าสักหน่อย
หยางโหย่วโน้มตัวลงกระทันหัน เข้าใกล้ดวงหน้างามที่กำลังหงุดหงิดของนาง นางกั้นหายใจ ลำคอส่งเสียงไม่ออกอีก เขาจ้องมองนางพักใหญ่ พูดเบาๆด้วยเสียงแหบพร่า
เฉาเอ๋อ เจ้ามีความรู้สึกบางอย่างต่อข้าใช่หรือไม่ ความรู้สึกอะไร
ในดวงตานางฉายแววสับสน
ถึงเจ้าจะเป็นนางมารร้ายที่เข็นฆ่าผู้บริสุทธิ์ แต่ช่วงเวลานี้ที่ข้าได้เห็นเจ้ากับตา เจ้าก็เป็นแค่แม่นางน้อยที่ถูกคนหลอกใช้ผู้หนึ่งเท่านั้นเอง ข้าถูกใครหลอกใช้ นางยิ้มเย็น
ท่านแม่ของเจ้า
เขาตอบตามตรง เจ้าอย่าพูดจาเหลวไหล นางตวาดอย่างโกรธเกรี้ยว
เฉาเอ๋อ อย่ามาเรียกข้าว่าเฉาเอ๋ออีก เจ้าลืมไปแล้วหรือไร ก่อนหน้านี้ เจ้าไม่เรียกข้าว่าเจียงเฉาเสีย ก็เรียกว่านางมารร้าย ตอนนี้มาทำสนิทสนมเช่นนี้เพื่ออะไรกัน
เห็นทุกถ้อยคำของนางเต็มไปด้วยหนามแหลมคม ดวงหน้าเล็กจิ้มลิ้ม ชวนให้คนเอ็นดู เต็มไปด้วยความหวาดระแวง หยางโหย่วไม่หงุดหงิดรำคาญ ยังคงมองนางอย่างสงบอ่อนโยน
เฉาเอ๋อ เจ้าฟังคำข้า ข้าไม่อยากฆ่าเจ้า ข้าแค่อยากอยู่กับเจ้าดีๆ ถ้าใจเจ้ารังเกียจข้า ข้าก็ขอให้สัญญาว่าจะไม่แตะต้องเจ้าแม้แต่ปลายผม
ครั้นเห็นแววตาอ่อนละมุนของหยางโหย่ว เจียงเฉาเสวี่ยรู้สึกกระอักกระอ่วน ขบริมฝีปากล่างแน่น
หยางโหย่ว เจ้าคิดอะไรอยู่กันแน่ เจ้าอยากอยู่เป็นซื่อจือของจวนรุ่ยอ๋องที่นี่หรือ
หยางโหย่วพูดอย่างเคร่งขรึม
ข้าต้องไม่อยากอยู่แล้ว ข้าหยางโหย่ว เกิดมาก็มีแต่ตัว เคราะห์ดีที่ถูกสำนักฉางหยางรับเป็นศิษย์ ถึงมีข้าวให้กิน และไม่ตายไปในฤดูหนาวอันหนาวเหน็บ ข้าคุ้นชินกับการเดินบนคมดาบ คุ้นชินกับยุทธภพ ที่ทุกแห่งเป็นเสมือนบ้าน จะคุ้นชินกับการเป็นลูกของคนสูงศักดิ์ได้อย่างไร
เช่นนั้นก็ลงมือฆ่าข้าเสีย เจียงเฉาเสวี่ยเร่งเร้าด้วยสีหน้ามุ่งมั่น
ข้าลงมือไม่ได้
หยางโหย่วปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เจียงเฉาเสวี่ยคว้ามือใหญ่ที่ข้อนิ้วเรียวยาวของเขาขึ้นมา
ร่างของข้าตอนนี้ อ่อนแอแม้แต่ลมยังต้านไม่อยู่ เจ้าตบข้าแค่ฝ่ามือเดียว ก็ตีข้าตายได้แล้ว ขอเพียงเจ้าฆ่าข้า พวกเราก็จะได้กลับไปแล้ว ไม่แน่นะ หลังจากกลับไป ข้าอาจจะฟื้นคืนชีพมาอีกครั้ง ข้าไม่กล้าเสี่ยงดวง
เขาหนักแน่นดุจเหล็กไหล ไม่สั่นคลอนเลยสักนิด
เพราะเหตุใด ทำไมเจ้าถึงลงมือไม่ได้ เหตุใดถึงมองข้าแบบนั้น
นางถามอย่างโกรธจัด มือใหญ่ที่นางกำอยู่ในฝ่ามือ ยกขึ้นไล้แก้มของนางเบาๆ เขายิ้มบาง ในรอยยิ้มแฝงความจนใจอยู่หลายส่วน นางกลับจ้องตาค้าง ใจที่โดดเดี่ยวอ้างว้าง หวั่นไหวไปกับรอยยิ้มนี้ของเขา หยางโหย่วยิ้มแล้วถอนหายใจ
เจียงเฉาเสีย ข้าคิดไม่ถึงเลยจริงๆ ว่าข้าจะติดกับเจ้าแล้ว
เจียงเฉาเสียอึ้ง
เจ้าติดกับข้า
นี่เจ้าโง่จริงๆ หรือจงใจแกล้งโง่ฮะ
หยางโยว เจ้าพูดมาให้ชัดเจนนะ หยางโยวแกะมือบางของนางออก เปลี่ยนไปประคองดวงหน้างามแหงนขึ้น ขยับใบหน้าตนเข้าไปใกล้ ถ้าปิดกีบปากแดงที่กำลังเผยออ้าน้อยๆ ฉับพลันนั้นในห้องหอเหลือเพียงเสียงซี่ซี่จากเปลวไฟบนเทียนหงส์มังกรคู่หนึ่งที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ นอกนั้นก็ไร้ซึ่งเสียงอื่นใด ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ